การเรียนภาษาของแต่ละภาษานะคะ ไม่ว่าจะภาษาไหนเมื่อเราเริ่มเรียน สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะคะ ก็คือพยัญชนะแล้วก็สระของภาษานั้นๆ แล้วเราจะมีวิธียังไงในการจำภาษาเกาหลีนะคะ ในภาษาเกาหลีนะ เราจะมีวิธียังไงที่จำพยัญชนะเกาหลีให้แม่น แล้วก็ในสูตรที่ครูใช้นะคะ ก็คือท่องพยัญชนะเกาหลีค่ะ ท่องคีออกนีอึนทีกึดอ่ะริอึลพวกนี้ เพราะว่าภาษาเกาหลีอ่ะลองลองสังเกตดูดีนะคะคำว่าคีออก เวลาที่เราพูดคีออกเนี่ยมันขึ้นต้นด้วยคอควาย แล้วก็จบด้วยกอไก่ใช่ไหมคะ เวลาที่ครูท่องครูไม่ได้แค่ท่องปากเฉยๆสมองเราคิดค่ะคำว่าคีออก มันขึ้นต้นด้วยคอควายแล้วก็กอไก่ เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าตัวคีออกตัวนี้มันคือคอควายแล้วก็กอไก่ในภาษาไทยค่ะ อ่ะต่อไปตัวนีอึนอ่ะเวลาเราพูดเห็นไหมคะนีอึน เราขึ้นต้นด้วยนอหนู แล้วก็จบลงท้ายด้วยนอหนูอ่ะแสดงว่าตัวนี้ก็คือตัวนอหนูในภาษาไทยค่ะนีอึน อ่ะต่อไปอย่างเช่นตัวทีกึดอ่ะทีกึดใช่ไหมคะเราขึ้นต้นด้วยทีอ่ะทอทหารแล้วก็จบลงด้วยกึดดอเด็กเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็คือตัวทหารแล้วก็ดอเด็ก และก็สิ่งสำคัญค่ะ เมื่อเราท่องแล้วก็ให้ฝึกอ่านด้วย ฝึกเอาพยัญชนะแล้วก็สระมาผสมกันแล้วก็อ่านค่ะ เพราะว่าถ้าเราแต่ท่องเฉยๆแต่เราไม่เอามาฝึกอ่านเอามาผสมสระฝึกอ่านนะคะ เราก็จะไม่จำ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเราอยากเก่งอันไหน อยากเก่งสิ่งไหนนะคะ เราใช้เวลากับมัน ทุ่มเทกับมัน แล้วก็หลงไหลกับมันมากพอนะคะ เราก็จะเก่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเก่งภาษาเกาหลีก็ให้คุณใช้เวลากับภาษาเกาหลีให้เยอะ แล้วก็หลงไหลให้มากพอ ทุ่มเทกับมันให้มากพอนะคะ อยู่กับเขาให้มากพอแล้ว คุณก็จะซึมซับเข้าไปแล้วก็จะเก่งค่ะ ตอนที่ครูเรียนภาษาเกาหลีใหม่ๆนะคะ ตอนที่เอ่อออกไปข้างนอกเอาเวลาเราไปเจอภาษาเกาหลีก็อ่านหมดเลยค่ะ ฝึกอ่าน บางอันแปลได้บ้างไม่ได้บ้างก็คือให้อ่านให้ได้ก่อนอ่าพอเราแปลเราอ่านออกใช่ไหมคะเราหลังเราก็เริ่มแปลออก ค่ะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ อ่าเอาบรรยากาศมาฝากค่ะ ตอนนี้ที่เมืองอาซันนะคะ ใครอยากมาเที่ยวก็มาตอนนี้ดอกนี่กำลังสวยเลย อ่าอันนี้เขาเรียกว่าดอกยูเชกดอ่ายูเชกดนะคะ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำค่ะ ใครอยากมาก็มาตอนนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวดอกไม้จะร่วงหมดซะก่อนรีบมานะ สวัสดีค่ะ